นะอ้าวต่อไปก็มาดูนะท่านผู้ชมทางบ้านบ้างนะสามธันวาหกสี่ภาคค่ำ เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับ คุณพัฒสอน นะ พัฒสอนพัฒสละ มันจะอ่านว่าอะไรนะเอาคุณพัฒสอนกันแล้วกันนะ นะนามสกุล พัฒสอนสอนเนี่ยจะอ่านว่าอะไรพัฒสละสอนเลยไงขอขออภัยนะถ้าอ่านผิดนะ หู วิ่งนะ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง หูวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง วอแหวนสลีไม่โทงองู วอแหวนสลีงองูไม่โท วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเหรอ วิ่งเหรอ เอ้ วิ่ง วออีงอวิ่งวิ่งวิ่งไม่เอกวิ่ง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 ไม่โทวิ่งเหรออ๋ออย่างเงี้ย วิ่งนะอ๋อให้เราไปสะกดเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> วิ่ง หูวิ่งเหมือนจิ้งหรีด อ่ามันมีเสียง เหมือนจิ้งหรีดร้องอ๋อ หูวิ่งเหมือนจิ้งหรีดร้องเอาน้ำฉี่หยอดได้ไหมคะอ้าวก็ลองดูว่าหยอดแล้วสบายไหมถ้าหยอดแล้วสบายก็ได้นะ นะก็เราทดลองดูได้ไม่เป็นไรถ้าหยอดแล้วสบายก็ทำไปหยอดแล้วไม่สบายก็ไม่ต้องทำ อ่าก็ลองดูถ้าทำแล้วสบายก็ทำ นะถ้าทำแล้วไม่สบายก็ไม่ทำ ถ้าทำแล้วไม่สบายแล้วก็หยุดไม่ต้องไปกลัวไปกังวลอะไรถือว่าใช้เวรใช้กรรมรับเท่าไหร่หมดเท่านั้น นะฤทธิ์มันไม่เยอะหรอกด้านวัตถุนะนะไม่ต้องไปกลัวฤทธิ์ที่เป็นพิษเขาไม่เยอะหรอก ถ้าไม่สบายเราก็หยุดเดี๋ยวหมดฤทธิ์เขาก็หายนะไม่ต้องไปกังวลอะไรถ้าหยอดแล้วสบายเราก็หยอดไป นะถ้าหยอดแล้วไม่สบายเราก็หยุด ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไร นะเดี๋ยวฤทธิ์ของเขาก็หมดไปเองไม่ต้องไปห่วง นะ ฤทธิ์เขาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบด้านวัตถุไม่ต้องไปกังวลวัตถุเสริมด้วย นะ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล ถ้ามันถูกกันมันก็ดีขึ้นไปถ้ามันไม่ถูกกันมันก็ไม่สบายแล้วก็หยุดเท่านั้นเอง นะหรือจะต้อง หยุดจะกัวซารอบๆก็ได้ก็ปรับสมดุลร้อนเย็นนะ ปรับสมดุลร้อนเย็นให้รู้สึกสบายจะลองใช้นะ ปัสสาวะหยอดดูก็ได้นะถ้าหยอดแล้วสบายก็ใช้หยอดแล้วไม่สบายก็ไม่ใช้และปรับสมดุลร้อนเย็นไปมันเป็นพลังงานร้อนเย็นที่ไม่สมดุลนะทดลองดู เอาสิ่งที่มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันวางข้างนอกก็ได้น้ำธรรมดาหรือสมุนไพรฤทธิ์เย็นน้ำอุ่นเล็กน้อยหรือฤทธิ์ร้อนสมุนไพรร้อนเย็นผสมกัน น้ำอุ่นจัดหรือน้ำร้อนอย่างนี้เป็นต้นนะ ไอ้น้ำอุ่นจัดหรือสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเอาไปวางตรงที่มันมีอาการนั่นแหละข้างนอกกันนะวางดูสินะ วางประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ได้แล้วดูว่าอะไรสบาย ก็ใช้อาหารสมุนไพรวิธีการใดๆโทนนั่นแหละในการรักษา นะ ไม่ว่าอาหารกายบริหารวิธีถอนพิษต่างๆและที่สำคัญที่สุดก็ใจนะ ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม กล้าเป็นเลยไม่ต้องไปกลัวกล้ารับกล้าให้หมดไปกล้าเป็นเลยกล้าไม่หายเลย มันจะหายเร็วหายช้า หายชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนก็ได้ กล้าที่จะเป็นสิ่งนั้นเลยไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปหวั่นไหวเป็นเท่าไหร่หมดเท่านั้น ทำใจงี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว แล้วเราก็ลดละกิเลสเรื่องอื่นๆไปเป็นลำดับลำดับ ลดละความอยากความกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากไปเป็นลำดับลำดับ นะ กล้าที่จะ ไม่ได้ตามที่อยากในเรื่องชั่วและเรื่องดีที่เป็นไปไม่ได้ให้อยากในเรื่องดีที่เป็นไปได้นะนะแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น นะปฏิบัติไปเป็นลำดับแล้วก็ลองดูเลยถ้ากุศลออกฤทธิ์เต็มรอบเดี๋ยวมันก็ถูกกัน จะรู้ว่าถูกกับอะไรนะลองดูได้หลายท่านก็ดีขึ้นนะ <coughs> อ้าวคุณสติพลจนพัฒนา ผมทำแล้วครับอาจารย์นะตอนนี้ชีวิตมีความสุขโดยส่วนเดียวและสุขที่สุดในโลกครับ ขอยืนยันให้ทุกคนพิสูจน์ได้ครับด้วยจิตคารวะยิ่งอ้าวดีนะดีเอาให้มั่นคงยั่งยืนไปทุกสถานการณ์เลยก็นั่นแหละดีที่สุดในโลกนะอ้าวยินดีด้วยนะทำได้ก็ยินดีด้วย นะ ยูทูป หมอเขียวทีวี จริงๆนะถ้าทำได้ถูกจริงๆมันจะสุขมั่นคงยั่งยืนอย่างเดียว ได้ทุกสถานการณ์นะทำให้ได้จริงๆถูกตรงตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยได้เลยตลอดกาลเลย นะอ้าวทำให้มั่นคงยั่งยืนตลอดกาลเลย นะทุกสถานการณ์นั่นแหละจะผาสุกที่สุด ยูทูป หมอเขียวทีวี คุณ เดอะ จะ เอ อาร์ เอ็ม นะ อ่านว่าอะไร อาร์มเดี๋ยวนะ อาร์ม เอ็ม เอ จี G I C I A N อ่าน มาจิต มาจิตมาจิตซีนหรือไง มาจิตศินหรือไงนะ นะฮะ เมจิซีนนะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะท่านอาร์ม เดอะอาร์ม มาจิซีนหรือมาจิซินก็ว่ากันไปเนาะ ภาษาไทยไม่รู้จะอ่านออกยังไง นะเขียนภาษาอังกฤษมาไม่รู้จะทำยังไง นะจะอ่านให้เป็นไทยเนี่ยไม่รู้จะอ่านยังไงนะ อ้าวเอาตามนี้แหละนะเชิญท่านนี้ สอบถามหน่อยครับถอนฟันมาได้สามวันปวดหัวปวดท้ายทอยครับ รักษาอย่างไรครับว่างั้น เอออ้าวมันไม่สมดุลนะมันไม่สมดุลละนะมัน มันก็มีการอักเสบมันก็มีการไม่สมดุลเนาะก็ปรับสมดุลร้อนเย็นเลยนะปรับสมดุลร้อนเย็นเลย นะ ลอง อ่าตรงที่มันปวดนี่นะ ลองวางสมุนไพรฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันดูนะ น้ำธรรมดาหรือสมุนไพรฤทธิ์เย็น น้ำ อุ่นหรือสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันน้ำร้อนหรือสมุนไพร นะฤทธิ์ร้อนน้ำอุ่นอุ่นจัดหรือว่าสมุนไพรฤทธิ์ร้อนลองวางตรงที่ปวดนั่นแหละ นะประมาณ นะประมาณ สามถึงห้า นาทีวางตัวไหนสบายก็ใช้ตัวนั้นแหละนวดเลยนะใช้ตัวนั้นวางนวดตัวนั้นแล้วกินอาหารกินสมุนไพรโทนนั้นแหละ กินอาหารกินสมุนไพรโทนนั้นแล้วก็วางตัวที่เรารู้สึกสบายนั่นแหละแล้วก็นวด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 ด้วยนะ นะนวดนวดไปนะนวดไปกัวซาไปก็ได้นะลองดูซิว่าแบบไหนสบายก็ใช้ตัวนั้นแหละรักษา นะ ไม่น่าจะรักษายากอะไรนะ ถ้าสามารถหยอด ตาหยอดหูด้วย นะสมุนไพรที่ถูกกันได้ก็ดี ถ้ารู้จักสมุนไพรที่ถูกกัน อาจจะเป็นสมุนไพรในตัวก็ได้สมุนไพรใกล้ตัวก็ได้ นะเป็นน้ำกลั่นสมุนไพรที่ถูกกันก็ได้หรือสมุนไพรต้มแล้วก็ปล่อยให้เย็นแล้วก็หยอดได้ หรือสมุนไพรสดก็ได้นะที่มันถูกกัน ก็หยอดได้ นะหยอดตาหยอดหูได้ก็จะระบายพิษออกได้ดีทำให้มันสมดุลน่ะ ตอนนี้มันไม่สมดุลอยู่กล้ามเนื้อก็พยายามเกร็งตัวบีบความไม่สมดุลออก นะคือมันพอถอนฟันปุ๊บมันมีพิษอยู่มันเลือดมันก็ไปตรงบริเวณนั้นเนาะชีวิตก็ฝากพิษออกไปแถวๆนั้นแหละ ฝากพิษไปแถวๆนั้นก็เลยโอ้นะมันก็พยายามดันพิษออกก็เลยปวดหัวไม่มีอะไรหรอกกล้ามเนื้อเกร็งตัวบีบออกพยายามดันออก ถ้าเราปรับสมดุลร้อนเย็นได้ก็จะดีขึ้น แล้วก็อย่ากลัวนะกล้ารับกล้าให้หมดไปรับเท่าไรหมดเท่านั้น อย่ากลัวยิ่งกลัวก็ยิ่งเป็นยิ่งกลัวยิ่งเป็นยิ่งไม่กลัวก็ยิ่งจะดีขึ้นได้เร็ว นะอย่างนี้เป็นต้น นะ แล้วก็มีหลายท่านที่จะดีดีขึ้นได้ด้วยนอกจากสมุนไพรใกล้ตัวแล้วก็การนะอมสมุนไพรในตัวนะ อมสมุนไพรในตัวเรานั่นแหละนะช่วยได้ดีมากเลยหลายท่านดีขึ้นอมสมุนไพรในตัวนานๆอมไว้แล้วก็ค่อยบ้วนออกอมไว้นานๆแล้วก็บ้วนออก ก็ได้นะ หรืออมไว้นานๆแล้วจะกลืนลงไปก็แล้วแต่ จะบ้วนออกก็ได้จะกลืนลงไปก็ได้นะหลายท่านก็ดีขึ้นได้เร็วได้ดี นะ อ้าวลองดูก็แล้วกันนะวัตถุกับอะไรนะสมุนไพรอะไร หรือมี นะน้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือฤทธิ์ร้อนหรือฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกัน หรือน้ำมันที่มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นสมุน ผสมกันนะลองไปทาดูนวดดูก็ได้นะในจุดที่ปวดนะ นะในบริเวณท้ายทอยที่ปวดศีรษะที่ปวดนี่ก็นวดได้ นะเอาลองทำดูตามที่อาจารย์ว่ามานี้ นะหลายท่านทำแล้วก็ดีขึ้น นะลองลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เท่าที่ทำได้นะ จะช่วยได้มากเลย อ้าวลองทำดูก่อนนะถ้าติดขัดยังไงค่อยถามกันอีกทีนะ นะคุณจูดี้กังวาน เมื่อไรกลับไทยเมื่อไรจะรีบทำผักสวนครัวที่บ้านทันทีค่ะ เดินตามรอยท่านอาจารย์ค่ะจะปลูกใส่กระถางเพราะมีพื้นที่น้อยแต่ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะอ้าวเป็นกำลังใจให้อ่าเตรียมการเลยนะเตรียมการเลยนะ ลงตัวก็กลับมาได้แล้วนะโอโออะไรนะโอไมครอนมาแล้ว <laughs> โอไมครอนมาแล้วอ่าลงตัวก็มานะยังไม่ลงตัวไม่เป็นไรไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องทุกข์ นะได้จังหวะก็ เหตุปัจจัยเต็มรอบก็กลับไทยเลยนะมาอยู่เมืองไทยเรานี่แหละดีที่สุดเลย นะเรามาทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงสุขภาพพึ่งตนของเรา นะปฏิบัติธรรมไปก็จะ อยู่เย็นเป็นสุขได้ แม้อยู่ที่โน่นก็ตั้งใจทำเลยนะมันยังมาไม่ได้ก็ทำที่นั่นแหละก็จะมีพลัง ความดีคุ้มครอง จากแชทซูม คุณเวียงทองนุ่นภักดี กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง ตอนเย็นเมื่อสักครู่ได้ฟังข่าวเกี่ยวกับการลงมติ ให้มีบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย ข่าวบอกว่า มติผ่านฉลุยคือหนึ่งร้อยสิบ นะต่อเก้านะมีสสแค่เก้าคนคัดค้าน จะเห็นได้ว่าคนที่สนับสนุนเป็นพวกนายทุนเห็นแก่ตัวหวังเอาแต่ได้โดยที่ไม่เห็นแก่คนในสังคมค่ะเขาคงได้รับ เขาคงจะได้รับวิบากโดยที่เขาไม่รู้ น่าสงสารจริงๆค่ะกราบสาธุค่ะอ้าวก็อย่างนั้นแหละเขาทำไปเขาก็รับวิบากของเขาใครทำดีก็ได้รับวิบากดีใครทำไม่ดีก็ได้รับวิบากไม่ดี นะเราก็ดูกันต่อไปนะ ที่มตินั้นก็คงยังไม่ถึงกับอนุมัติสักทีเดียวหรอกนะแต่มันอนุมัติไปเป็นลำดับมั้งนะเพราะว่ายังอยู่ในขั้นตั้งกรรมาธิการเท่าที่ฟังฟังดูนะ น่าจะอนุมัติให้ตั้งกรรมาธิการในการพิจารณานะ นะ ก็ได้จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า นะ ก็ยังยังไม่ถึงกับ ขั้นอนุมัติที่จะ ให้ได้ทันทีคือหมายความว่าเขากำลังดำเนินการไปเป็นลำดับลำดับลำดับ นะในระหว่างตั้งกรรมาธิการเนี่ยเขาบอกว่าจะตั้งไหมกรรมาธิการมาพิจารณาว่าเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็ช่วยกันช่วยกันทำกระแสขึ้นไปเรื่อยๆทำ ทำความคิดเห็นของเราขึ้นไปนะลงรายชื่อบอกกัน นะ ที่จะแสดงความคิดเห็นของเราไปว่าเราไม่เห็นด้วย ที่จะให้มีบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย นะอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ แสดงความเห็นของเราไปเต็มที่เท่าที่เราทำได้ได้เท่าไหร่แล้วก็เอาเท่านั้นก็จบ นะ ที่เหลือก็แล้วแต่วิบากของคนในสังคมก็เราไม่ไม่เล่นอยู่แล้วไม่ติดอยู่แล้วเราไม่มีทุกข์อะไรอยู่แล้ว นะ นะเราก็ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วล่ะเพียงแต่เราจะช่วยคนในสังคมไม่ให้เดือดร้อนเท่านั้นเอง นะส่วนเขาจะหาเรื่องใส่กันก็เป็นเรื่อง เขาจะไปทำนรกใส่กันก็เป็นเรื่องของเขาแหละนะ เราก็มีหน้าที่แสดงความคิดเห็นเต็มที่คัดค้านเต็มที่เท่าที่เรามีเหตุปัจจัยที่ทำได้เท่านั้นเอง นะอาจารย์ว่าถ้าเขาเดินเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยนะถ้าจะอนุมัติเป็นกฎหมายออกมาจริงๆอ่ะ แล้วก็ดูกันไปว่าคนไทยจะยอมไหมถ้าคนไทยยอมก็แล้วแต่เขาเขาจะไปตกนรก ยอมก็รับวิบากร่วมกันไป ส่วนเราไม่มีปัญหาเราตัดอบายมุขอยู่แล้ว เราไม่ได้มีปัญหาอะไร นะเราเขาจะมีไม่มีเราก็ไม่ไปเล่นอยู่แล้วเราปลอดภัยอยู่แล้วของเราพ้นทุกข์อยู่แล้ว แต่เขาสิจะพากันทุกข์นะ ก็เอาเขาก็ทำไม่ถูกต้องอ่ะที่เขาทำนะไม่ถูกต้องหรอก นะนี่ก็เราก็ได้เห็นว่ามีคนโง่อยู่อย่างน้อยหนึ่งร้อยสิบนะมีคนฉลาดอยู่เก้านะก็ได้เห็น นะคนที่ทำบาปหนึ่งร้อยสิบคน นะคนที่ทำบุญกุศลคนทำกุศลเก้าคนที่คัดค้าน นะในเรื่องนี้ก็ อ้าวว่ากันไปดูซิว่าเขา ดูกรรมาธิการดูกรรมาธิการว่าขั้นตอนต่อไปเราก็ดู อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นขั้นตอนของกรรมาธิการนะ กรรมาธิการว่าตั้งกรรมาธิการมาพิจารณา เขาก็อนุมัติว่าเออเอามาพิจารณากันเถอะอะไรอย่างเงี้ย นะ อย่างนั้นน่ะ ในอนาคตเราก็ดูว่าพิจารณาแล้วจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะก็ว่ากันต่ออีกทีนึงนะมันเป็นขั้นตอนอยู่ไม่ต้องกังวลอะไรเราดูไปเรื่อยๆ นะเราดูไปเรื่อยๆแล้วก็ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นให้มากเท่าที่เราจะทำได้ไปเรื่อยๆ นะ อันนี้จริงๆแล้วถ้าเขามีปัญญาเนี่ยเขาควรจะ ถ้าเขามีปัญญาจริงๆนะคนที่เกี่ยวข้องนะเขาควรจะ จบไปตั้งแต่ ขั้นตอนนี้เลยนะเขาไม่ควรจะอนุมัติการตั้งกรรมาธิการหรอก เสียเวลาเปล่าๆเอามาพิจารณาอะไรเรื่องของอบายมุขแค่นี้ก็ ไม่รู้แล้วว่าเป็นภัยก็จบแล้วก็ไม่ต้องมาพิจารณาไปพิจารณาเรื่องอื่น งานอื่นๆเยอะแยะไปหมดในรัฐสภานะไม่มีงานดีๆทำกว่านี้หรือไง ไม่มีงานที่เป็นประโยชน์ ทำหรือไง คิดไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นประโยชน์ถึงได้มาทำอยู่แต่ มาพิจารณาว่าจะอนุมัติอบายมุขไหม โนะ แค่นี้ก็รู้แล้วหนึ่งร้อยสิบนี่ก็ นะไปนรกแล้วล่ะนะ ตอนนี้ก็สั่งสมวิบากรายเรียบร้อยก็น่าสงสารนะนะเขาไม่รู้ คนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะถ้าเขารู้เขาจะไม่กล้าทำเหมือนสสเก้าท่านที่คัดค้านนี่คือผู้ที่มีปัญญาสสเก้าท่านคัดค้านนี่เป็นผู้ที่มีปัญญา ส่วนหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเป็นผู้ที่มีอวิชชานะมีความไม่รู้มีความโง่อยู่ คำว่าไม่รู้คือไม่รู้วิบากกรรมอย่างแจ่มแจ้งนะ ถ้าเขารู้วิบากกรรมอย่างแจ่มแจ้งเขาจะไม่ทำเพราะประชาชนไทย ส่วนใหญ่เลยที่เป็นคนดีนี่ไม่ได้จ้างเขาเข้าไปเพื่อที่จะให้ไปพิจารณา สนับสนุน อบายมุข เขาไม่ได้จ้างให้สสไป ทำความเดือดร้อนให้กับสังคมนะ คนไทยเนี่ยเสียเงินไปเนี่ยไม่ได้จ้างให้สสไปทำความเดือดร้อนให้สังคมนะ ไม่ได้จ้างไปให้อนุมัติอบายมุขร้ายด้วยนะคาสิโน การพนัน แล้วก็แหล่งบันเทิงครบวงจรเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้จ้างให้ไปทำอันนี้นะ แต่นี่เขาก็ทำผิดผิดกับความต้องการของประชาชนโดยเฉพาะประชาชนคนดีนี่ไม่ได้ต้องการให้ไปส่งเสริมอบายมุข ให้ไปคัดค้านอบายมุขให้ไปป้องกันอบายมุข ไม่ได้ต้องไปเสียเวลาพิจารณาว่าจะเอาอบายมุขดีไหมรู้ว่าเป็นอบายมุขก็มีปัญญาก็ตัดรอบไปเลยแล้วไปพิจารณาทำเรื่องอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะจะดีกว่า นะอ้าวก็ติดตามกันไปดูกันไปนะ เราก็ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วเราก็ผ่องใสไร้กังวลไม่ต้องไปมีความกังวลอะไรเพราะอย่างน้อยเราก็ไม่เสพอบายมุขอยู่แล้วแต่เราทำงานเพื่อสังคมเท่านั้นเอง นะเพื่อช่วยเหลือสังคมไม่ให้เดือดร้อน เราทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ติดตามกันต่อไปก่อนนะ ดูว่า มันอยู่ในขั้นตอนไหน นะ อ้าวคุณวาสนาสีเพ่ง กราบสาธุอาจารย์หนูขอสำนึกผิดค่ะ วันนี้มีกิเลสอยากมานั่งฟังอาจารย์เอามันจะเป็นไรไปแล้วนะมานั่งฟังก็ดีนี่ แต่ดูแล้วไม่เห็นมีเพื่อนเพื่อนเปิดกล้องมากันเลยก็เลยยังไม่กล้าเปิดกล้องนะแต่อีกใจหนึ่ง บอกให้เรากล้าเปิดกล้องเข้าไปฟังเลยก็เลยเปิดแต่กล้องไม่เปิด <laughs> สำนึกผิดด้วยค่ะเอาไม่เป็นไรนะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ตามความเหมาะสม บางท่านก็ทำธุระไปด้วยจะฟังไปด้วยบางทีเปิดกล้องมันก็ไม่เหมาะ <laughs> บางท่านก็อ้าวนะไม่ได้มีธุระอย่างอื่นนะแล้วพร้อมจะเปิดกล้องก็เปิดได้นะ มีกิเลสความอยากมีใจร้อนหน่อยนึงว่าเป็นเพราะอะไรถึงเปิดไม่ได้ มันต้องกล้าสิเปิดได้ก็ยินดีเปิดไม่ได้ก็ยินดีนะ ก็กล้าให้มันได้ทั้งสองอันนะนะ อ่าก็คิดก็คิดได้แหละเอ๊ะทำไมถึงเปิดไม่ได้แต่เราก็ต้องมีความสุขที่เปิดได้ก็ได้เปิดไม่ได้ก็ได้ อ่าเปิดไม่ได้ก็ ใช้วิบากไปโชคดีอีกแล้วไล่หมดอีกแล้วนะ นะ ก็เลยมาทำใจว่าไม่เป็นไรนะเราทำมาอยากได้ดังใจหมาย นะนั่นแหละอยากได้ดังใจหมายนั่นแหละเป็นวิบากอยากได้ถ้าได้จะสุขใจชอบใจไม่ได้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจเป็นกิเลสใหม่ๆนั่นเลยนะจับได้ก็กล้าที่จะไม่ได้ดังใจหมายหายทุกข์เลย <laughs> จะกล้าไม่ได้ดังใจหมายก็ได้ยินดีรับค่ะเออใช้ได้อย่างนี้แหละถือว่าได้ปฏิบัติธรรม <laughs> ถือว่าได้ปฏิบัติธรรม นะ สบายใจแล้วค่ะกล้าจะไม่ได้ดังใจหมายแล้วค่ะดีดีใช้ได้นั่นนะได้ล้างกิเลสแล้ว นะสาธุกราบขอบคุณอาจารย์และ นะพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะไม่ได้ยินเสียง อา อาจารย์ค่ะว่างั้นเอานะ ก็เอาหาวิธีให้ได้ยินก็แล้วกันนะเอาดูทางซูมไม่ได้ก็ดูทางช่องทางอื่นได้นะเฟซ ยูทูบ ก็ได้ นะถ้ามันเหตุปัจจัยได้ยินก็ได้ยินไม่ได้ยินก็กล้าที่จะไม่ได้ยินถ้าพยายามเต็มที่แล้วอ้าวไม่ได้ก็ กล้ายินดีที่จะไม่ได้ยินก็พ้นทุกข์แล้วก็เท่ากับได้ยินอาจารย์แล้วนะถ้าพ้นทุกข์เนี่ยเท่ากับได้ยินอาจารย์แล้วถ้าฟังแล้วก็ยังทุกข์อยู่เนี่ยเท่ากับไม่ได้ยินนะ นะแต่ถ้าได้ฟังหรือไม่ได้ฟังแต่พ้นทุกข์เนี่ยเท่ากับได้ยินแล้วนะ ได้ยินเสียงธรรมแล้วล่ะนะพ้นทุกข์นั่นแหละคือเสียงอาจารย์นะแต่ได้ยินเสียงแต่ทุกข์เหมือนเดิมเนี่ยก็ยัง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 ไม่ได้ยิน <laughs> ยังไม่ได้ยินถึงจิตวิญญาณที่พ้นทุกข์นะ จิตวิญญาณพ้นทุกข์นี่ใช้ได้แล้วเท่ากับได้ยินแล้วนะก็พยายามเต็มที่แล้วถ้าได้ยินก็ได้ยินไม่ได้ยินก็ กล้ายินดีที่ไม่ได้ยิน นะก็พ้นทุกข์นะ คุณ ไอโฟน นะของ ณัชวรรณ นะ ได้รับแล้วปลูกแล้วยังไม่ขึ้นค่ะส่วนบวบขึ้นแล้วค่ะอ๋อเอาตกลง ได้รับพันธุ์พืชและบางท่านนะ คุณอำพร น้อมกราบท่านอาจารย์หมอเขียวและท่านพวท ที่เคารพทุกท่านช่วงนี้มีวิบากไม่ได้เข้าซูม มาวันนี้มีแต่ภาพไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลยค่ะโอ้มีแต่ภาพไม่ได้ยินเสียงละ นะก็ลองเปิดดูทางอื่นนะถ้าไม่ได้ยินเสียงเราเราดูช่องทางอื่นด้วยก็ได้นะ อ่ามีแต่ภาพไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลยค่ะ แต่ก่อนนอนและเวลาว่างก็จะฟังคลิป ยูทูป ของอาจารย์เป็นประจำค่ะเออได้ได้ฟังทาง ยูทูป ทางหน้าเฟซก็ได้นะเมื่อคืนดูยาเก้าเม็ดที่เจตนาท่านอาจารย์ต้องการ คนเจ็บป่วยด้วยต้องการ รักษานะต้องการช่วยคนเจ็บป่วยด้วยศูนย์บาทรักษาทุกโรค ฟังแล้วเป็นกุศล จากท่านอาจารย์หมอเขียวจริงๆสาธุค่ะตกลง นะคุณปภาพิสานิ กราบคารวะท่านอาจารย์ค่ะเมื่อก่อนติดขนมปังแครกเกอร์ ขนมปังโฮลวีตต้องทานตลอดคิดว่ามีวิตามินเพราะงดเนื้อสัตว์หมดแล้ว แต่มาดูว่ามีส่วนผสมนมและไข่เลยหยุดทานแล้วค่ะเออใช่อาจารย์ก็หยุดทานเหมือนกันพอดูแล้วมีนมมีไข่แล้วก็ธาตุอาหารน้อยด้วยมีการปรุงแต่งด้วยอาจารย์ก็เลยเลิกเลยนั่นกัน นะกิเลสไม่กล้าเรียกร้องเพราะเราเด็ดเดี่ยวดีมาก กิเลสเลยตายค่ะเออดีนั่นนะกล้ายินดีเลยที่จะไม่กินสิ่งที่ ประโยชน์น้อยสิ่งที่มีพิษมีวิบากร้ายเราก็ไม่เอา นะก็ผ่องใสไร้กังวลได้ ขนมกรุบกรอบต่างๆขนมที่มีส่วนผสมของนมและไข่งดทานหมดแล้วค่ะดีมากดีมากอาจารย์ก็งดเหมือนกันนะมีนมมีไข่นี่ไม่ทานเลย นะหลายท่านก็งดได้โอ้นั่นก็พ้นวิบากไปนะยินดีด้วยทำถูกทางแล้วเอาเป็นกำลังใจให้ เอาละ รายการธรรมะพาพ้นทุกข์และแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน